สวัสดีค่ะ พบกับแอ๊ตเสรี คนเก่าคนเดิม ในรายการเกษตรอเยาะแอะแยะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดนนะคะ คลิปนี้แอ๊ตเสรีจะพามาชมคลังบอนสีนะคะ จะมีบอนสีชนิดไหนบ้าง ตามแอ๊ตเสรีมาเลยค่ะ และตอนนี้ท่านผู้ชมก็ได้อยู่กับแอ๊ตเสรีกับคลังบอนสีของที่บ้านแล้วนะคะ มาดูกันว่ามีบอนสีอะไรบ้างนะคะ ที่ปลูกไว้เก่าแก่ แล้วก็หามาเพิ่ม มีแลกเปลี่ยนกับเพื่อนบ้างนะคะ ซื้อหัวมาเพิ่ม ส่วนบอนเก่าแก่ของที่บ้านก็จะมีอยู่ 2-3 ชนิดด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ดูแต่ละต้นว่ามีอะไรบ้างนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนมีข้อมูลแลกเปลี่ยนนะคะ หรือว่ามีข้อมูลแนะนำก็คอมเมนต์ทักแอ๊ตเสรีหรือคอมเมนต์แนะนำได้เลยนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ เจ้ากรุงเดนมาร์ก ตัวนี้จะเป็นไก่สุดสงวนนะคะ แต่ไก่ยังไม่ออก ไก่ยังสีไม่ออกเยอะนะคะ ตัวนี้สวยงามเหมือนกัน ต่อมาจะเป็นวัวแดงนะคะ วัวแดง สวยงาม บอนโบราณที่บ้านมีนะคะ ก็จะเป็นตัวเก่าๆนะคะ มีลูกไม้บ้าง เพิ่งจะหามาสะสมบ้าง วัวแดงนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นช้างเผือกใบบัวนะคะ ช้างเผือกใบบัว ตัวนี้ก็จะเป็นอีเหนา อีเหนายังออกสีไม่หมดนะคะ ที่จริงก็จะสีขาวเยอะกว่านี้เนาะ ตัวต่อมา นี่จะเป็นฮองเฮานะคะ ฮองเฮา หลอดใหม่ออกมาก็สีสดใสเข้มข้น สวยงาม ตัวต่อมานะคะ นี่จะเป็นฮกหลง ฮกหลง หลอดใหม่ขึ้นมาก็ น้องก็จะมีสีสดใสมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาบอกเทคนิค ท้ายคลิปนะคะ ว่าดูแลยังไงเนาะ เดี๋ยวพาชมก่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นจอมทัพนะคะ บอนสีนี้ก็จะคล้ายคลึงกันเยอะมาก บางครั้งก็เทียบผิดเทียบถูกนะคะ ถ้าท่านใดมีข้อเสนอแนะ หรือว่าแนะนำก็บอกแอดเสรีด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นอะไรเนาะ เหมือนสตรอเบอรี่ไหมคะ ไม่แน่ใจเนาะ ตัวนี้ก็เป็นลูกไม้นะคะ เพิ่งจะสะสม นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นกวนอิมนะคะ กวนอิมนี่ก็จะคล้ายคลึงกันมากเลยกับสหัสเดชา แต่ว่าก็ซื้อมาแม่ค้าบอกกวนอิมนะคะ คล้ายกันมากเลย ตัวนี้จอมทัพ ส่วนใหญ่ที่บ้านก็จะมีวัวกับช้างจะเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ฮกหลงเนาะ นี่ค่ะ ก็ออกหลอดใหม่ก็ขึ้นมาก็สีสวยงาม ฮองเฮาก็สดสวยนะคะ หลังจากที่พาชมบอนสีแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดเสรีก็จะมาบอกเทคนิคในการเลี้ยงบอนสีให้สีสดนะคะ ง่ายๆ หน้าหนาวนี้จะดูแลยังไงใช่ไหมคะ ก็ ให้ความชุ่มชื้น ให้ความชุ่มชื้น อยู่ตลอดเวลานะคะ ก็มีจาน มีถาดก้นกระถางเนาะ ให้มีน้ำหล่อไว้ตลอด สะดวกเป็นอุปกรณ์อะไรก็ได้นะคะ ก็จะมีถ้วยจานบ้าง รองก้นกระถางนะคะ แล้วแต่ วัสดุอุปกรณ์ที่เราหาได้ ส่วน การบำรุงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดินผสม ใบก้ามปูกับใบมะขามนะคะ ใบมะขาม ปุ๋ยหมักใบมะขามนี้ก็จะมี คุณสมบัติ แตกต่างไปจากปุ๋ยหมักตัวอื่นนะคะ เพราะว่าปุ๋ยหมักใบมะขามจะมี ค่า pH เป็นกรดอ่อนๆนะคะ ซึ่งจะช่วยกัดสีได้ดี ตามข้อมูลที่แอดเสรี ได้วัดค่า pH ให้ดูแล้วนะคะว่า ใบมะขามหมัก จะมีค่า pH เป็นกรดอ่อนๆ ซึ่ง จะปลอดภัยกับตัวบอนสีของเรานะคะ ถ้าเป็นตัวอื่นที่เราไม่รู้ค่า pH เราก็ใส่ กะกะเอา กะกะเอานี้ก็คือ ไม่มีความ แม่นยำนะคะ หมายถึงว่าถ้าเราบีบมะนาวเนี่ยค่ะ ก็ ไม่รู้ว่าจะบีบมากหรือบีบน้อยนะคะ แต่ถ้าเป็นปุ๋ยหมักใบมะขาม เราก็จะมีความมั่นใจ ว่า ค่า pH ไม่เป็นกรดจนเกินไปนะคะ จะอยู่ที่ ความเป็นกรดอ่อนๆนะคะ ดูค่ะ ก่อนหน้านี้คือยังไม่ได้ใส่ ปุ๋ยหมักใบมะขามนะคะ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยหมักใบมะขาม สีของฮกหลงนี้ก็จะ สดสวย หลอดใหม่ออกมานะคะ หลอดใหม่ออกมาก็จะออกสีมาเลย อีตัวฮองเฮาต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้อย่างหลอดใหม่ออกมาก็จะสด สดกว่า ใบเก่านะคะ ถ้าหน้าร้อนหรือหน้าหนาวแบบนี้ค่ะ หน้าแล้งเนาะ บอนก็จะทิ้งใบนะคะ ถ้าเราไม่ให้ความชุ่มชื้น ตลอดเวลา นะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดเสรี ช่องเกษตรอ้อยเยาะไอ้แงะด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ